สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสอนแบบนี้กัน ก่อนอื่นก็เข้าไปเลือกรูปภาพของเราได้เลย จะเอารูปแบบไหนก็ได้หมดเลย ได้รูปภาพมาแล้ว จากนั้นก็ทำการขยายภาพของเรา แล้วแต่ความชอบของเราเลยว่าอยากจะให้ภาพของเรายาวแค่ไหน ก็เข้าไปกดตรงที่คำว่าปรับแก้นะทุกคน แล้วก็เข้าไปที่ความอิ่มตัวสี แล้วอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ลากมาเลย แล้วก็กดอีกรอบนึง อย่างนี้แล้วก็ทำการลากสีของเราลดสีเลย เช็คดูว่าได้หรือยัง ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้น เราก็ไปกดตรงนี้อีกรอบนึง แล้วก็ลากมา แล้วก็กดอีกรอบ แล้วก็ทำการลบรูปภาพ ลดขนาดของรูปภาพ แล้วก็ลากอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ขยายภาพให้เต็มจอ ก็จะได้ประมาณนี้ ลองดูว่าเราโอเคหรือยัง ถ้ายังไม่โอเคก็สามารถปรับแก้ได้ ของเราว่าอันนี้เราโอเคละ จากนั้นเราก็ไปทำการเพิ่มข้อความ เราอยากจะได้ข้อความแบบไหน ก็แล้วแต่เราเลย เราใช้ใช้ข้อความตัวนี้ แล้วก็ฟอนต์ตัวนี้ เราคิดว่าสวยแล้วก็น่ารักดี จากนั้นก็เพิ่มข้อความอีกได้ แล้วแต่เราจะใช้กี่รูปหรือว่าใช้กี่ข้อความก็ได้เลยนะ วาง จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เท่านี้ก็ได้รูปสวยๆแล้วล่ะ